ขณะที่จังหวัดยะลาเองนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลค่ะซึ่งก็เป็นของตำบลสเตงนอกค่ะเขาได้มีการแนะนำนะคะว่าให้ประชาชนฉีดเข็มกระตุ้นเพื่อเป็นการป้องกันโควิด สิบเก้า ระบาดในรอบใหม่เนื่องจากว่าการติดเชื้อนะคะส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คืออาการไม่ค่อยแสดงแล้วนะคะ
ครับ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสเตงนอกนะคะอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะได้มีการรณรงค์ให้ประชาชนได้รับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นโดยนำเจ้าหน้าที่นะคะลงพื้นที่ไปที่บริเวณมัสยิดตือเบาะค่ะอยู่ที่หมู่ที่สิบตำบลสเตงนอกค่ะเปิดจุดให้บริการเรื่องของการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะคะเข็มที่หนึ่งเข็มที่สองเข็มที่สามค่ะให้กับกลุ่มเป้าหมายนะคะก็คือหกศูนย์แปดอาสาสมัครสาธารณสุขนะคะแล้วก็ผู้ที่ไม่เคยได้รับการฉีดวัคซีนในช่วงของเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงเดือนธันวาคมนี้นะคะด้านนางสาปีเนาะกะโดค่ะผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสเตงนอกเปิดเผยนะคะว่าขณะนี้โรคโควิด สิบเก้า กำลังระบาดอยู่นะคะโดยที่เราค่ะติดเชื้อแล้วไม่แสดงอาการซึ่งคนที่ติดเชื้อสามารถไปแพร่กระจายเชื้อให้กับคนในครอบครัวได้ดังนั้นค่ะเราจึงจำเป็นที่จะต้องฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นไม่ว่าจะเป็นเข็มสองเข็มสามหรือว่าเข็มสี่ค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะครับก็ได้เปิดให้บริการนะครับในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในทุกของวันพุธและก็วันศุกร์ส่วนวันอื่นๆนะครับก็มีแผนในการลงพื้นที่ฉีดวัคซีนตามพื้นที่ต่างๆประชาชนเองก็สามารถที่จะเดินทางไปฉีดวัคซีนได้นะครับถ้าเดินทางไปฉีดวัคซีนได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหรือว่าสถานพยาบาลใกล้บ้านครับ ก็เน้นย้ำนะครับว่าหากใครที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะครับก็สามารถที่จะไปฉีดได้นะครับทั้งเข็มหนึ่งเข็มสองแล้วก็เข็มกระตุ้นด้วยครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกไปช่วงนี้คือถ้าติดโควิดแล้วน้อยมากนะคะที่จะแสดงอาการออกมาค่ะ
ครับ